สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้มานำเสนอแนวทางของพรเทพนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นสองตัวนี่ไม่ต้องไปสนใจนะคะ แอดเบอะบะมากเลย ไปติ๊ก บนล่างนะคะ เด่นสองตัวสองกับสามค่ะ แล้วก็มีชุดสองตัวตรงนี้ แคปได้แคปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวเทียบของเก่าให้ดูค่ะ เดี๋ยวว่าเล่มเก่าเลขหมายติ๊กไปทั่วเลย อ่า งวดที่แล้วสองตัว ให้หกกับศูนย์ หกมาทั้งบนทั้งล่างเลย มีหกห้า หกสาม ตรงๆด้วยนะ พรเทพหน้าแรกงวดที่แล้ว ประมาณนี้นะคะ งวดนี้นะจ๊ะ แคปแล้วนะ ค่อยเปิดให้ดู รางวัลที่หนึ่ง เด่นสองกับห้าค่ะ ตรงนี้ เลขเด่นหน้าปกเข้าตลอด มีสองเจ็ดสองเก้า สองหนึ่ง สองศูนย์ แล้วก็ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ค่ะ อืม งวดที่แล้วก็ให้สามหก ออกหกสามล่างนะคะ เข้าอยู่เด้ อันนี้ก็ตัวเด่นก็เข้าสาม ติดล่าง งวดนี้สองกับห้า จะติดล่างหรือเปล่าสองอ่ะ มีสองเจ็ดสองเก้าเหรอ อ่าดูสีเขียวก่อนค่ะ เด่นบนสองหก เด่นล่างสามกับสี่ น้ำทิพย์ วี ไอ พี ตัวเลขเยอะมากเลยสีเขียวนะ หน้าหนึ่งจะให้ดูเลขดับไม่ใช่อะไรหรอก ข้อมูลเลขดับงวดนี้บนให้สี่ล่างให้ห้านะคะ แม่ยาตาทิพย์สามสองแปดสามตัว แม่ยาตาทิพย์ ดูแม่ยาตาทิพย์งวดที่แล้วกัน งวดที่แล้วศูนย์หกสอง มีหกสามด้วย เด่นสามตัว อ่าชาวบ้านบอกเลขงวดนี้ คุณอินให้สามคุณแดงให้แปดคุณจอยให้สี่นะคะ สี่มาแล้ว สามมีสามศูนย์สามหนึ่งสามหกสามสองค่ะ แปดมีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดหกแปดสอง แล้วก็สี่มีสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกสี่สอง เน้นที่สามนะคะทีมงานสรุปเลขท้ายสองตัวให้สาม สามศูนย์สามหนึ่งสามหกค่ะ ของ พรเทพงวดนี้ งวดที่แล้วให้เด่นสอง ครั้งแรกที่เขาไม่ค่อยหลุดนะปกติตรงตัวเด่นต้องมาสักตัวหน้านี้แต่ว่างวดที่แล้วเงียบกิ๊บเลย ไม่มาสักตัวเลย สองก็ไม่มา ข้อมูลเลขท้ายค่ะสี่ตัวข้างบนเก้าสามศูนย์เจ็ด เน้นให้ที่สามหน้าหน้าเนี่ย มีสามหนึ่งสามสี่สามหกสามแปดค่ะ สามหกจะมาอีกไหมเนี่ย แอดติ๊กติ๊กตลอดเลย มั่วซั่วมากเลย กรุงเก่า ดูจ่านมก่อน มุมสุดเลยจ่านมสามตัวมีเจ็ดหนึ่งห้าจ่าทรงพลังสามสองแปดค่ะ สามตัวมาตัว แม่นจริง พรเทพตัวหนังสือเยอะอยู่นะ บนสุด ตรงนี้โชคดีช่วยคนจน ลดรายจ่าย รางวัลที่หนึ่งเด่นสองกับเก้า สองตัวมาตัวหรือเปล่า แบบเทียบของเก่าให้ดูก่อน อ๋อ ใช่จริงด้วย งวดที่แล้วเด่นสองกับหกนะคะหน้าเนี้ย หกมาทั้งบนทั้งล่างเลย เขาก็เน้นให้หกด้วยนะ แล้วก็ล่างให้สอง เออ บนให้หกล่างให้สองค่ะ สามตัวมีสองเก้าหกเลยนะล่าง ประมาณนี้นะคะ เพชรน้ำน้ำงามให้สองศูนย์หก ข้อมูลเลขล่าง อ่างวดนี้ให้สองนะจ๊ะ บนนะ บนให้สองล่างให้สามด้วยนะ โอ้โห คอยดูนะจะเป็นจังได เพชรน้ำงามให้หกหนึ่งแปด หนึ่งกับสอง หมอค่อมหนึ่งกับสอง ตัวสรุปตัวสรุปอันหน้านี้ก่อนค่ะ ตัวเลขเล็กๆชุดเดียวสองเจ็ดสามเจ็ด มีน้ำทิพย์ สรุปพรเทพมุมนี้ ข้างล่างสุดเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตัวเลขเล็กๆก็ให้ดูจนละเอียดอ่าท้ายเล่ม ท้ายเล่มสองตัวเจ็ดกับหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูข้อมูลหลักร้อยงวดนี้ แปดหนึ่งสองสี่ศูนย์สามเจ็ดค่ะสิบหน่วย หนึ่งศูนย์สามสองเจ็ดห้าเก้าชุดสองตัว สองตัวค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ แคปเอาให้หมดเลยเด้อ แคปได้แคปนะคะตัวเลขเยอะนะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เดี๋ยวดูรางวัล อ่าหลักร้อยมา สิบหน่วย งวดที่แล้วหลักร้อยก็มานะ แปดนะคะ สิบหน่วยหกกับห้ามาด้วยกันนะฮะ สิบหน่วยบนอืมประมาณ นี้นะคะงวดที่แล้วนะงวดนี้ ใครสน เออใครสนใจแคปไปดูได้ค่ะ ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะ เก้ามาที่แน่ๆเก้ามาอ่า แอดชอบเก้าแฮะ หลักร้อยไม่รู้จะมาไหมอ้าวแค่นี้ค่ะพรเทพจบ การรีวิวหนังสือพรเทพงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ